สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระนะคะหลวงพ่อดีวัดพระรูปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นปรกชุมพลค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ โดยที่หลวงพ่อดีวัดพระรูปได้นำมวลสารเก่าของวัดพระรูปนะคะ มาผสมกับเนื้อดินนะคะ แล้วก็ทำเป็นองค์พระนะคะ นี่คือตามประวัติการสร้างนะคะ เป็นพระปรกชุมพลค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจประวัติการสร้างเพิ่มเติมสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ต่างๆค่ะ ซึ่งเขาได้ลงขายกันอยู่ค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเท่าตัวค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกตรงนั้นนะคะ แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ตอนนี้นะคะอิ่มแจ้งไว้ในหลายคลิปแล้วนะคะว่าพระทุกรายการนะคะนำมาลดราคาพิเศษนะคะ มีทั้งขายขาดทุน ขายเท่าทุน ลดราคาพิเศษให้นะคะ ถ้าเหมาหลายองค์ก็ลดให้อีกนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักแชทไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ